สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ารอบๆเลย เริ่มไหม วิธีที่หนึ่งโลชั่น แล้วเราก็เริ่มเลยนะ เราก็เริ่มเกลี่ยลงที่แก้ม คือกระจกก็ไม่มีให้มองด้วยนะ นี่นี่เราต้องเอาโลชั่นลงตรงจมูกนะครับ อืม อุ๊ยอ๋อดึงหูลงหน่อยนึงนะฮะ เพื่อความยืดของหู เออ อืมอืมอีกนิดนึงจะเข้าตาแล้วครับ อืมอืมเอาไงครับอ่ะอ๋อเราลืมเก็บผมหรือเปล่าครับเนี่ยว้ายว้ายฉันลืมเก็บผมทำไงกันดีล่ะ นี่เรามีกิฟต์เอ้าอ่าจับด้านซ้ายเก็บรอยผมฝั่งซ้ายมองไม่เห็นว่าอะไร
มองไม่เห็นวะ
อืมอันนี้คือลงรองพื้นไปที่อ่าเรียบร้อย คิดซะว่ายังอ๋อยังเราก็จะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ๋อเราก็ทาโลชั่นไปตรงที่มันยังไม่ครบนะอ๋อรองพื้นอะไรอ่ะ <laughs> อ่ะผมไม่รู้คางคอไม่ต้องทาแต่แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร <laughs> ที่แป้งโต๊ะเข้าไปที่แก้มก่อนเลย ดึงหูก่อน อืมอืมก็พอดีพอดีว่าเป็นคนแต่งหน้ามือใหม่ก็เลยแบบ จังหวะนี้ปากเปิดรวมกันไม่หมดแล้วครับอ่ะนี่แปรงแต่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแปรงเอาไว้ทำอะไร เอาไว้แปรงฟันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดเล่น เอาไว้ปัดหน้าอันนี้คือบัตรเราก็ไล่ไปที่เลยโหนกแก้มอย่ามาที่ฝั่งซ้ายอืมอืมอย่าเอาหูไปอืมไอตรงนี้นี่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับแบบทำให้หน้าเราดูมีมิติขึ้นนะครับ คันจมูกกันเกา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 อ๋อเออคันคันโอเคโอเคโอเค นี่ก็คือที่เขียนคิ้วจับที่คิ้วนะครับ ทุกคนความงามของผู้หญิงคือเขาบอกว่าคิ้วเนี่ยคือมงกุฎของใบหน้านะครับ เราก็จำเป็นนะฮะอายไลเนอร์อ๋อที่ปาดคิ้วนะครับนี่ทำให้คิ้วดูเป็นสีดำเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วที่จริงผมไม่อยากใช้เยอะครับเปลืองของง่ายๆอ๋อหยิบไม่ถึงหยิบของไม่ถึงครับอ่าเขาเรียกว่าสแตนเชียร์นะครับเฮ้ไม่ใช่พาเลทนะฮะอย่างเงี้ยถูกปะอ้าวไม่ถูกด้วยอ๋ออายชาโดอันนี้อายชาโดครับ eye ก็คือตาครับ shadow คือเงาครับรวมๆกันก็คือเงาของตานะครับอืมชอบสีไหนก็หยิบสีนั้นทาได้เลยแต่พอดีว่าผมชอบทุกสีครับผมก็เลยนี่ทาทำไฮไลท์ให้ดั้งหน่อยนึงนะครับแบบมีมิติอีกอันนึงทั้งหมดจะเสร็จไม่ได้ถ้าขาดอันนี้ลิปไม่ใช่ <laughs> ไม่เอาไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบสีนี้สีนี้มันไม่ถูกใจเฮ้ยตัวนี้ล่ะทุกคนโหวตอะซ้ายหรือขวาอะถือซ้ายซ้ายคือของโจมิน่าขวาของเบอร์เบริสเอาเบอร์เบริสโอเคครับเอาเบอร์เบริสคนดูบอกเอาเบอร์เบริสเราไม่ต้องกลัวนะว่าจะปากปากจะแดงไม่แดงถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงทานะอ่ะเรียกปากก่อนครับอืมอืมเออก็เราทาเลยแล้วแต่ความชอบนะอ๋อเดี๋ยวเราจะเอาเป็นโจวิน่านิดนึงอีกนิดนึงอือหืออือหืออืมเออทาตรงนี้เพื่อความสวยงามนะของใบหน้าและนี่ก็คือความสวยงามของเราในครั้งนี้นะครับฉันสวยไหมคะทุกคนฝากโหวตให้คะแนนดิฉันด้วยนะคะ ไปแล้วขอบคุณครับ บ๊ายบาย